ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันกับ Chinese Chiwchiw พินอิน Basic Part 3 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มผสมคำละ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะไปดู part 1 part 2 ก่อนเนาะ part 1 นะคะก็จะเป็นสระและ part 2 นะคะจะเป็นพยัญชนะเนาะซึ่ง part นี้เราจะเริ่มมีการมารวมกันทั้งการรวมสระการรวมสระและพยัญชนะ ฉะนั้นเราก็จะเริ่มเข้าไปดูเลยเนาะอย่างที่บอกไปว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็อาทิตย์ก่อนหน้านั้นเราเรียนเรื่องสระกับพยัญชนะไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ฝึกนะคะ ไปฝึกออกเสียงมาก่อนเนาะเราจะได้มาออกเสียงตามอันนี้กันนะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มอย่าลืม like subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้เราทีม Chinese ชิวๆนะคะ แล้วก็ให้เราแบบว่ารู้ได้เหมือนกันนะในคอมเมนต์ว่าเราอยากจะเรียนอะไรกันเนาะ ซึ่งซีรีส์นี้นะคะก็จะช่วยให้ทุกคนแบบฝึกเรียนตั้งแต่เบสิกตั้งแต่เบื้องต้นเลยเนาะอ่ะโอเค เรามาเริ่มดูกันนะคะ อย่างแรกเลยเนาะที่วันนี้เดียอยากดูนะคะ ก็คือการผสมไอตัว R O E I U U กับพยัญชนะตัวแรกๆนะคะ ฉะนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะอ่ะอันแรกนะคะเราจะเห็นเป็นตารางนี้เนาะซึ่งตารางนี้นะคะก็คือตัวที่เราสามารถผสมได้เนาะส่วนตัวที่มันว่างๆคือมันไม่ได้มีคำที่ใช้การผสมอันนั้นมานะคะ ฉะนั้นเราก็จะข้ามไปเนาะมาดูที่บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกจะเริ่มจากตัวเปเปนะคะ ฉะนั้นผสมกับ r ก็จะเป็นเป r ปาปานะคะ ตัวถัดมาเปโอโปโปนะคะ ตัวถัดมาตัว i เนาะอย่าลืมยีฟันนะคะเป e ปีปีนะคะ ตัวถัดมาก็คือปากจูอูใช่ปะเปอูปูปูนะคะอ่ะบรรทัดถัดมาตัวเพอนะคะ ฉะนั้นจะสังเกตได้ว่ามันมีความแตกต่างนิดหนึ่งเนาะ ตัวแรกคือเปอตัวนี้คือเพอนะคะ จะมีอากาศออกมาเยอะขึ้นเนาะ ฉะนั้นเรามาดูกันเลย เพอาพาพานะคะ ตัวถัดมาเพโอโพโพไม่โปนะ จะเป็นโพนะคะ จะมีอากาศออกมา ตัวถัดมาเพ e p p นะคะอ่ะถัดมาเพอูพู พูนะคะ อ่ะบรรทัดถัดมาคือตัวเมอนั่นเองนะคะ ตัวแรกเมออามานะคะ ตัวถัดมาเมอโอโมนะคะ ถัดมา เมอเอเมอนั่นเอง ถัดมานะคะตัว e ก็คือเมอ e มี แล้วก็เมออูมูนะคะ อ่ะตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวเฟอร์นั่นเองเนาะเฟอร์ซึ่งแบบมันผสมไม่ค่อยเยอะจริงๆแล้วแบบตัวผสมของมันนะคะค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเนาะก็จะเป็นเฟอร์อาฟา นะคะเฟอโอโฟ เฟออูฟูนะคะ อ่ะถัดมาตัว เตอร์นะคะจะไม่เดอนะคะจะเป็นเตอร์ดอเด็กผสมต่อเต่าเนาะ ตัวแรกนะคะเตออาตา เตอเอเตอ เตออีตี เตอ อูตูนะคะ อ่ะถัดมาเธอ นะคะเธออาทา เธอเอเธอ เธออีที เธออูทูนะคะแล้วก็เน เน อานา เนเอเน เน อีนี เน อูนู แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นตัว u นั่นเองเนาะซึ่งตัวก่อนๆไม่มีแต่ว่าตัวนี้มีนะคะตัว u นะอย่าลืมทำปากแบบ อูแล้วก็เหมือนเอาปากบนชี้ไปข้างล่างแล้วเหมือนเราจะเป่านกหวีดนะคะ แต่เป่าอากาศออกมาแล้วก็ใช้เสียงออกเสียงอูนั่นแหละแล้วก็ทำปากแบบนี้มันก็จะได้เสียงอู นะคะฉะนั้นมันจะเป็นเน อู นูนะ อ่ะถัดมาสุดท้ายนะคะบรรทัดสุดท้ายก็จะอ่านว่าเลอาลา เลโอโล เลเอ เล เล อีลี เล อูลู แล้วก็สุดท้ายเล อีลุยมันจะออกเสียงว่าลุยนะตัวก่อนหน้านี้จะเป็นลูใช่ปะอันนี้จะเป็นลุยนะคะก็จะมีแบบเหมือนวอแหวนนิดนึงยุยอย่างเงี้ยใช่จะมีเสียงแบบนิดหนึ่งนะคะอ่ะ โอเคพอเรามาเริ่มฝึกแบบผสมผสานกันแล้วเนาะเราก็จะต้องมาดูตัวถัดไปก็คือการผสมกันอยู่ดีแต่ว่าจะเป็นตัวสระที่ผสมกันนะคะเราเรียนไปแล้วเนาะว่าสระหลักๆแล้วมีอยู่6ตัวก็คือ R O E I U U ใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีการผสมของสระกันเองด้วยนะคะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าเนาะซึ่งหลักๆแล้วจะมีไอ้3ตัวเนี้ยก็คือ E อู u ที่เริ่มต้นเนาะทีนี้เรามาดูกันทีละบรรทัดกันนะคะ อันแรกเนาะก็คือ e ตัว e เป็นเริ่มต้นเลย เราใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นตัวแรก e กับ r มาผสมกันใช่ปะฉะนั้นปากเราต้องยีมาก่อนเลย ต้องเป็นยานะคะจะอ่านออกเสียงว่ายาอ่ะตัวถัดมานะคะ e กับ e เนาะก็จะต้องออกเสียงว่า เย เยนะคะ มันจะแบบเอนิดนึงเนาะเออใช่จะมีทั้ง e แล้วก็ e ด้วยนะคะ ตัวถัดมาเนาะข้างหลังนะคะ เราอ่านออกเสียงว่าเอาใช่ปะ a o เอาเนาะเราเติม i ข้างหน้าเนาะก็จะเป็นเอียวนะคะเอียวอ่ะตัวถัดมานะคะ ในวงเล็บก็คือตัวที่ปกติแล้วมันเขียนนั่นเองนะคะ เสียงมันเหมือนเหมือนกันเนาะก็จะเป็น e u นะคะฉะนั้นปากเราจะต้องเป็น e มาก่อนแล้วก็ค่อย u นะคะ ก็จะเป็น e u u นั่นเองอ่ะตัวถัดมานะคะอันใช่ป่ะข้างหลังเป็นอัน อันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะฉะนั้นมันจะเป็นเอียนเอียนนั่นเอง แล้วก็อิน ตัวสะกดนอนหนูเนาะอินอ่ะถัดมาเอียงเอียงอ่ะถัดมาอิงอิงนะคะ และสุดท้ายก็คือเอียงเอียงนั่นเอง e กับองเนาะโอเค มาดูที่ตัว u กันนะคะ ตัว u เนาะก็จะอ่านว่า u นั่นเอง ตัวแรกนะคะจะอ่านว่า วา วาเนาะถัดมาคืออัวอัวเนาะแล้วก็ y y อันนี้ก็ต้องเป็นจูปักจูก่อนแล้วก็ค่อยยีเนาะเป็นอุยอุยนะคะ จะต่างจากเมื่อกี้นี้ที่ยีฟันก่อนแล้วค่อยอูใช่ปะเมื่อกี้ยีฟันก่อนก็คือตัว i กับตัว u ใช่ปะจะเป็น e u อันนี้จะเป็น u นะคะ สลับด้านกันอ่ะตัวถัดมา one one นะคะอ่ะสุดท้ายเกือบท้ายแล้วอ่ะอ่านว่าอุ่นอุ่นอ่ะแล้วก็วังวังนะคะ แล้วก็เวงเวงนั่นเองอ่ะถัดมานะคะคือตัวเยเนาะตัวเยหรือว่าตัวยูนั่นเองเนาะตัวแรกนะคะยูเอนะคะจะอ่านว่าเยเยนะคะ ถัดมาจะอ่านว่าเยนเยนอ่ะแล้วตัวสุดท้ายนะคะจะอ่านว่ายุนยุนนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เนาะก็เป็นการผสมเริ่มที่จะผสมคำของเราและส่วนวรรณยุกต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นวิดีโอถัดไปละกัน เพราะว่าวิดีโอเริ่มยาวแล้วเราอาจจะแบบเริ่มคอแห้งแล้วเนาะก็เดี๋ยวเป็น part ถัดไปของตรงนี้นะคะ แต่อยากให้ทุกๆคนเนาะไปฝึก ออกเสียงแล้วก็ฝึกผสมกันเองก่อนเนาะว่าแบบเออพอได้หรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยว part ถัดไป part 4เนาะก็จะเป็นเรื่องวรรณยุกต์ทั้งหมดเลย เราจะมาเริ่มฝึกออกเสียงวรรณยุกต์และก็ผสมเป็นคำเป็นคำแล้วนะคะ ฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันมาบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ก็เท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าวันเสาร์ 11 โมงนะคะ ก็อย่าลืมมาดูคลิปของ Chinese Chiwchiw เนาะ และใครที่อยากจะเรียน part ไหนเรียนอะไรยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเผื่อเราแบบว่าโพสต์วิดีโอเราจะได้เห็นกันเลยเนาะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันเนาะ บ๊ายบาย